สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัตว์โลกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในหัวข้อที่ฟังดูง่าย แต่มีรายละเอียดเยอะมาก นั่นคือ อาหารต้องห้ามสำหรับหมา หลายอย่างที่เราคิดว่าหมากินได้ อาจเป็นพิษร้ายแรงแบบไม่รู้ตัว บางอย่างอาจแค่ท้องเสีย บางอย่างอาจถึงขั้นเสียชีวิต อย่าพลาดครับ เพราะวันนี้เราจะเจาะลึกแบบจัดเต็ม ทั้งเหตุผล ผลกระทบ และทางเลือกที่ดีกว่า หมวดที่ 1 อาหารอันตรายที่สุด ช็อกโกแลต ของหวานอันตรายถึงตาย สารดิโอโบรมีน และคาเฟอีนในช็อกโกแลตเป็นพิษต่อหมา อาการกระวนกระวาย อาเจียน ตัวสั่น ชัก เสียชีวิต ช็อกโกแลตดาร์กยิ่งอันตรายกว่านมช็อกโกแลต หมากินแค่ 20-30 กรัมของดาร์กช็อกก็เสี่ยงแล้ว องุ่นและลูกเก้น พิษลึกลับที่ยังไม่รู้กลไก อาจทำให้ไตวายเฉียบพลัน แม้จะกินในปริมาณเล็กน้อย ไม่มีใครรู้ว่าทำไมบางตัวถึงได้รับผล แต่ปลอดภัยไว้ก่อนคือห้ามเด็ดขาด หัวหอม กระเทียม สารทำลายเม็ดเลือดแดง ทั้งสด ดิบ ปรุงสุก ผงปรุงรส or dangerous ส่งผลให้โลหิตจาง เหงือกซีด หายใจเร็ว หมวดที่ 2 อาหารทั่วไปในบ้านที่ควรระวัง หลายคนอาจเคยเผลอแบ่งอาหารให้หมาแบบไม่คิดมาก เพราะคิดว่าเรากินได้ หมาก็น่าจะกินได้ แต่จริงๆ แล้วในบ้านเราเองมีอาหารหลายอย่างที่อันตรายกับน้องหมา โดยที่เราไม่รู้เลยครับ 1. นมและผลิตภัณฑ์จากนม
ทำไมหมาดื่มนมวัวไม่ได้ หมาหลายตัวมีภาวะแพ้แลคโตส เพราะร่างกายของมันไม่มีเอนไซม์แลคเตส นี่คือเอนไซม์ที่ใช้ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนม ผลคือ ท้องเสีย ถ่ายเหลว ปวดท้อง อาเจียน และบางตัวถึงขั้นเบื่ออาหารหรือซึมไปเลย ตัวอย่างในชีวิตจริง หลายคนให้นมกล่อง หรือโยเกิร์ตรสหวานกับหมา เพราะคิดว่าหอม หมากินแล้วชอบ แต่พอกินเข้าไปไม่ถึง2 ชั่วโมง ก็ถ่ายเหลวเต็มบ้าน สิ่งที่ควรทำ หากอยากให้น้องหมาดื่มนม ควรเลือกนมสำหรับสัตว์โดยเฉพาะ เช่น นมแพะสูตรสำหรับสุนัข หรือนมไม่มีแลคโตส 2. แอลกอฮอล์ แม้แค่เล็กน้อยก็อันตรายร้ายแรง แอลกอฮอล์ส่งผลต่อระบบประสาทและตับของหมาอย่างรวดเร็ว อาการที่พบ ง่วง งง เดินเซ อาเจียน ชัก และถึงขั้นโคม่า รู้หรือไม่ หมากินเบียร์ ไวน์ หรืออาหารหมักดองเล็กน้อยก็มีผลแล้ว เคยมีกรณีหมาเลียคราบเบียร์ที่หกบนพื้น แล้วมีอาการทางระบบประสาททันที ภายในไม่กี่นาที ของที่ต้องระวัง ค็อกเทล เบียร์ เหล้า เค้กที่ใช้เหล้าในการอบ เช่น เค้กรัม น้ำผลไม้หมัก น้ำสมุนไพรบางชนิดที่มีแอลกอฮอล์เจือจาง 3. คาเฟอีน กาแฟ ชา น้ำอัดลม ระบบหัวใจของหมาไวต่อคาเฟอีนกว่าคนมาก คาเฟอีนเป็นสารกระตุ้นที่ทำให้หัวใจหมาทำงานหนักผิดปกติ อาการ หัวใจเต้นเร็ว หอบ กระวนกระวาย ตัวสั่น อาเจียน และชัก ของที่ต้องระวัง กาแฟทุกชนิด แม้แค่เมล็ดหล่นพื้นก็อย่าให้หมาเลีย ชาเขียว ชาดำ น้ำอัดลม เช่น โค้ก เป๊ปซี่ เครื่องดื่มชูกำลัง เช่น เรดบูล ขนมช็อกโกแลต หรือไอศครีมที่มีคาเฟอีน ทริคเล็กๆ ถ้าเราดื่มกาแฟตอนเช้า อย่าตั้งแก้วไว้ต่ำหรือพื้น เพราะหมาบางตัวชอบดื่มน้ำแปลกๆ อะโวคาโด ผลไม้สุด health ที่อาจเป็นภัยเงียบ อะโวคาโดมีสารชื่อว่า เพอร์ซิน สำหรับคนอาจไม่มีผล แต่อาจเป็นอันตรายกับหมาโดยเฉพาะส่วนเปลือก เมล็ด และใบ อาการ อาเจียน ท้องเสีย และในบางกรณีเกิด น้ำท่วมปอด หรือ pulmonary edema
อันตรายยิ่งถ้าหมากินเมล็ด อาจติดคอหรือลำไส้อุดตัน ของที่ต้องระวัง ซูชิที่มีอะโวคาโด ขนมปังแซนด์วิช หรือเบอร์เกอร์ที่ใส่เนื้อบด บวกอะโวคาโด สลัดที่หมาแอบกินจากจาน แนะนำถ้าทำอาหารเองควรเก็บเศษอะโวคาโดในที่ปิดมิดชิด ไม่ทิ้งในถังขยะเปิดฝา เพราะหมาบางตัวชอบขุดคุ้ย สรุปหมวดนี้ อาหารในบ้านที่ดูธรรมดาอาจมีพิษแอบแฝงอยู่ ไม่ใช่แค่ห้ามกินอย่างเดียว แต่ควรรู้ว่ามีอะไรแอบอยู่เช่น กาแฟใส่น้ำตาลเท่ากับ 3 อันตราย คาเฟอีน บวกน้ำตาล บวกบางทีใส่ไซลิทัล ถ้าสงสัยว่าน้องหมาเผลอกินอะไรต้องห้าม อย่ารออาการ โทรปรึกษาสัตวแพทย์ทันที พร้อมบอกปริมาณที่กิน เก็บบรรจุภัณฑ์หรือฉลากของสิ่งที่กินไว้ให้หมอดูด้วย หมวดที่ 3 อาหารที่ดูเหมือนไม่อันตรายแต่แฝงพิษ กระดูกไก่สุกแตกเป็นเศษแหลม ทวนบาดปาก คอ หลอดลม ลำไส้ ควรให้ขนมหรือกระดูกสังเคราะห์แทน ไขมันสัตว์และเนื้อทอด เสี่ยงตับอ่อนอักเสบ แพนครีอะไทติส อันตรายถึงชีวิต หมาจะมีอาการอาเจียน ท้องเสีย ไม่กินอาหาร
ขนมเค้ก ขนมปัง แป้งดิบ อาหารหมักขึ้นท้อง ได้แก๊สในกระเพาะ ท้องอืด ชัก บางชนิดมีสารพิษเช่น ไซลิทอลซ่อนอยู่ หมวดที่ 4 สารเติมแต่งหรือของหวาน ไซลิทอล สารให้ความหวานเทียม พบในหมากฝรั่ง ลูกอม ยาสีฟัน ของหวานสูตรไม่มีน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดหมาร่วง ถึงชัก หมดสติ ตับวาย เกลือและอาหารเค็ม ร่างกายหมาจัดการโซเดียมได้น้อย ถึงดื่มน้ำเยอะ อาเจียน ชัก อาหารมนุษย์อย่างแฮม เบคอน ไส้กรอก ก็เป็นของที่ห้ามกินเหมือนกัน หมวดที่ 5 ความเข้าใจผิด versus ความจริง หมากินข้าวกับปลาเค็มได้ไหม ปลาเค็มมีเกลือสูงมาก ไม่ควรให้เป็นประจำ หากจำเป็นให้แช่น้ำและใช้ปริมาณน้อย หมากินผลไม้ได้ไหม ได้บางชนิด เช่น แอปเปิลต้องไม่มีเมล็ด กล้วย แตงโม ห้ามเด็ดขาดคือองุ่น ทุเรียน ลำไย ลิ้นจี่ คือหวานจัดหรือมีพิษ หมวดที่ 6 ทางเลือกที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ เนื้อไก่ลวกจืด ไม่ใส่เกลือ ฟักทองบด ช่วยเรื่องขับถ่าย ข้าวกล้อง ผสมไข่ต้มบด ขนมหมาแบบโฮมเมด เช่น บิสกิตแครอทต้ม อ่านหลากอาหารสัตว์ หลีกเลี่ยงสารกันบูด สารแต่งสี รสเค็ม หากหมาอาเจียนหรือท้องเสียหลังจากกินอะไร ถึงให้พบสัตวแพทย์ทันที ใช้หลักคือ ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าเสี่ยง และนี่ก็คือทั้งหมดของอาหารต้องห้ามสำหรับหมา หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความรู้และความเข้าใจมากขึ้น เพราะแค่อาหารคำเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตของน้องหมาไปได้ รายการสัตว์โลกเล่าเรื่องจะกลับมาพบกับคุณในตอนหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้คนรักหมาคนอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ครับ